ผมเชื่อว่าบางคนมีคำถามอยู่ในใจ คำถามที่ว่านั้นก็คือม้าแต่ละสายพันธุ์มันจะกลัวความสูงที่แตกต่างกันหรือไม่ และขนาดของม้าจะมีผลต่อการกระโดดจากที่สูงหรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ฝากกด Subscribe เพื่อให้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ โดยการทดสอบในวันนี้นะฮะ โดยที่ผมจะให้ม้านะฮะวิ่งไปตามลูกศรและไปกระโดดที่หมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นระดับความต่ำที่น้อยนะฮะ และตามด้วยหมายเลขสองความสูงระดับปานกลาง และสุดท้ายเบอร์สามที่ระดับโคตรสูง และถ้าเรามาเช็คอีกด้านหนึ่งนะฮะของหน้าผาเราจะเห็นความแตกต่างนะฮะเบอร์หนึ่งก็จะสูงน้อยหน่อย ส่วนเบอร์สองก็จะสูงปานกลางนะฮะ และสุดท้ายเบอร์สามเรียกว่าโคตรสูงเลยนะฮะ บททดสอบแรกของเราเราจะลองที่หน้าผาต่ำกันก่อนเลย ม้าที่ผมนำมาโชว์ตัววันนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะไล่จากเล็กไปหาใหญ่ซ้ายมือของผมก็คือเจ้าอาราเบียนต่อด้วยเบลตันแล้วก็มิสซูรีและสุดท้ายก็คือชายนั่นเอง ตอนนี้อาสาสมัครของเราพร้อมแล้ว เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีม้าหรือคนได้รับบาดเจ็บเลย ต่อไปเราจะมาเพิ่มระดับความยากโดยบททดสอบนี้เราจะมาทดสอบที่ความสูงปานกลาง เรียบร้อยนะฮะผ่านไปได้ด้วยดี ผมขอแจ้งก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้กดปุ่มกระโดดเลยเรียกได้ว่าให้ม้าแต่ละสายพันธุ์ตัดสินใจกันเอาเองเลย และบททดสอบสุดท้ายนั่นก็คือหน้าผาสูงนั่นเองเราไปดูกันนะฮะว่าบททดสอบนี้ม้าตัวไหนจะสามารถผ่านไปได้ ชัดเลยนะฮะว่าม้าไม่สามารถที่จะกระโดดจากที่สูงเองได้ และผมก็ได้เอาม้าตัวอื่นมาลองด้วยเช่นกันซึ่งผลลัพธ์มันออกมาก็เหมือนกันเลย ไม่มีม้าตัวไหนที่จะสามารถพิชิตหน้าผาสูงได้เลย มันจะเบรกออโต้ทันที และม้าทุกตัวที่ผมนำมาทดสอบคือม้าเลเวลสี่ ยังนะฮะการทดลองของเรายังไม่จบง่ายๆถ้าไปถึงหน้าผาสูงแล้วเรายังกดปุ่มวิ่งไม่หยุดจะเกิดอะไรขึ้นไปชมกันเลยฮะ น้องม้าของเราจะตื่นและก็เทแบบไม่มีเยื่อใย ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ วันนี้เรามาเอาใจคนชอบลองกันนะฮะโดยครั้งนี้นะฮะผมจะฝืนนิสัยของม้าโดยการกดปุ่มกระโดดเมื่อไปถึงหน้าผาสูงนั่นเองผลจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยฮะ เรียบร้อยนะฮะ งานนี้ตายทั้งคนตายทั้งม้า จากการทดสอบวันนี้ทำให้เราได้ข้อสรุปดังนี้ ไม่ว่าม้าจะต่างสายพันธุ์กันตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ จะกลัวที่ระดับความสูงเท่ากัน และตื่นเหมือนกันหมดเวลาที่เราควบม้าไปใกล้ๆหน้าผาสูงนะฮะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าทดสอบเรื่องอะไรนะฮะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในผลงานชิ้นต่อๆไป ฝากกด Subscribe เพื่อให้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ